อ่ะโอเคนะครับเราก็มาถึงที่บ้านเนินงิ้วนะครับเราจะมาทำตามสัญญาที่เราให้กับน้องไว้เมื่อวานนี้นะครับน้องที่แอบดูแลตกปลาพร้อมก็บอกว่า ผม ลอกผมเสียคันผม เสีย ผมเลยอยาก อยากได้แต่ว่าต้องรอให้พ่อถูกหวยก่อน จากบทสนทนานะครับวันนี้เรามาสานความฝันให้น้องกัน เรามีคัน กับรอกกับสายและเหยื่อจากบริษัท บี พี โอ มาแบ่งให้น้อง ให้น้องก็ได้ไว้ใช้ โอเคเดี๋ยวเรา
มอง ชะเง้อมอง
ไหนอยู่ไหน
ดีใจนนบอกเดินเดินออกมาแล้ว
ไหน มาแล้ว น้องมาแล้ว โอเคเราจอดรถก่อน ไปครับตากล้องลงไปฝั่งนู้น โอเค อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่แมสก่อน เดี๋ยวผมขอใส่แมสนะครับเดี๋ยวเอาคันก่อน หยิบหยิบหยิบคันให้น้องก่อน คันสายอยู่ไหน แล้วนี่นะครับน้องน้องปังใช่ไหมน้องปังอันนี้พี่มาจริงๆตามตามที่เราสัญญาไว้เมื่อวานเนาะโอเคนี่ผมเอา ชุดคันสปินนะครับแล้วก็คันของบริษัท บี พี โอ นะครับคัน Inflexible นะครับนี่นะครับคันจากค่าย บี พี โอ นะครับเอามาให้น้องปังนะ อันนี้ พี่ก็มอบให้นะครับแล้วให้น้องเอาไปใช้ตกปลาเนาะ เดี๋ยวไหนลองบอกลองบอกหน่อยสิว่าถ้าได้คันนี้ไปแล้วจะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำประโยชน์ครับ
ทำประโยชน์ทำอะไรครับ
หาตกปลาครับ
หาตกปลาแล้วปลาที่เราได้เราจะไปทำอะไร
เอาไปทำกับข้าว
ทำกับข้าวแล้วก็ถ้าเหลือ
ไปแบ่งให้ญาติแล้วก็ขายครับ
อ๋อก็เป็นความคิดที่ดีอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับน้องบอกว่าถ้าถ้าเหลือจากการกินหรือว่าอะไรถ้าได้เยอะนะก็จะเอาไปขายนะครับแล้วก็หน้าบ้านน้องก็เป็นคลองแบบนี้น้องจะได้ตกปลาโอเควันนี้พี่ก็มอบให้เลยนะนี่คันด้วย สาย แล้วเดี๋ยวพี่ให้เหยื่อด้วย โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะมีเหยื่อมาให้แต่พี่ไม่มีแบบสำเร็จเลยนะพี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค พี่ก็จะให้สองตัวให้ไว้ใช้นะ ตัวนี้ละกันนุ่มๆก็ใช้แล้วก็รักษามันนะคันก็เก็บให้ดี ตีก็ระวังข้างหลังอย่าให้อย่าให้มันไปโดนกิ่งไม้หักโอเคพี่ให้ อันนี้ นะ ก็นั่นแหละครับ ตามที่เราสัญญากับน้องไว้เราให้น้องไปแล้วนะก็เอาไว้ตกนะตอนนี้มันเป็นมันมีเอ็นคาอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเอาออกแล้วเราก็ใส่สายตัวนี้ใส่เป็นไหม
ใส่เป็น
อ่าใส่เป็นต่อต่อต่อสายช็อคแล้วเป็นไหม
อืมแล้วก็
ไม่เป็นอันนี้พี่ต่อให้โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราต่อสายช็อคให้น้องกัน นะครับมาพี่ต่อให้
รู้แล้วครับ
เพราะเพราะว่าไง
จะมีคนเอาคันมาให้
<laughs>
บอกแม่
บอกแล้วครับ
ไม่ว่า
ว่าไง
อ่าจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ว่าไหม
แม่ว่าเปล่า
ไม่ว่า
ไปเอา ถือพี่หน่อย เอาตอนนี้เดี๋ยวผม
อยากมาทางวัดเก่าอะไรต่ออะไรเนี่ยถนนมันเขาทำกว้างหมดแล้วอะรถวิ่งได้หมดแล้วอะ
ใช่ อันนี้
โอ้อยากตกจังเลย
เออเมื่อวานเห็นไปยืนคุยบอกว่าเออพอดี
อยากได
บอกว่าต้องรอ
้
ต้องรอพ่อถูกหวยก่อน <laughs> ผมก็ถามว่าแล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่พ่อจะถูกหวยน้องก็บอกไม่รู้เออ ไม่รู้ก็เลยเออพอดีผมมีอยู่ผมมีคันมีอะไรอย่างงี้ละ
อยากได้โอ้ได้ตัวนึงก็โอ้ยอยู่นั่นแหละ
อ่ะปล่อยมาลูก ดีใจเนาะ นี่แหละเด็กเด็กอะครับมันเป็นความฝันของเขา
อยากได้จัง
อืม อันนี้ผมขออนุญาตแม่อันนี้แม่น้องใช่ไหมครับอันนี้แม่น้อง
จ้า
นี่แม่น้อง นะ แม่บอกว่าน้องอยากได้คันมากนะครับได้ปลา
อยากอยากตกอยาก
อยากตกเนาะ พอได้ปลาตัวหนึ่งก็ดีใจนะเด็กกันนะ
ใจแล้วโอ
เด็กกันนะก็เหมือนเราเราตอนเป็นเด็กกันเราก็นั่นแหละ
้
อยากได้รถบังคับ
เอออยากได้รถบังคับมั่งอยากได้อะไรมั่งอย่างนี้ ตอนนี้ผมกำลัง
ตกมาได้ตัวสองตัวก็โอ้ตอนนี้ก็ปลาใหญ่เลยตอนเนี้ยได้ตัวนึงแล้วอ่ะเอามาอีกอืม
<laughs> แต่ดีแล้วเขาไม่จะได้
ต้องระวังห้ามลงน้ำเองนะ
ใช่
ใช่
เอ้าขอจะลงอ่ะบอกเบติขอจะลงบอกห้ามลงไปเด็ด
ว่า
ถ้าถ้าติดแล้วหนูอย่าไปลงนะถ้าน้ำน้ำมันลึกมันอะไรแล้วหรือไม่มีคนโตอยู่ห้ามลงเด็ดขาดเลยนะอันตรายมาก
ขาด ชอบ
อืม
ชอบลง ติดนิดติดหน่อยบอกดึงไปเลยอย่าลง
อืม
แล้วในคลองอ่ะมันมีเศษอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
อืม ใช่ใช่มันมีพวก
แก้วก็ขวดบางทีก็มาทิ้งกันลอยน้ำมามันแตกอะหลอดฟงหลอดไฟอะ
ครับ
มันมาตามน้ำมันชอบลงขนาดเบ็ดคันตก
เดี๋ยวนิ้วร้อนน่ะ
ขนาดเบ็ดคันตก
ฟัง
ของเราอย่างเงี้ยนะยังอยากจะลงไปเอาออกอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ได้
อ่า เดี๋ยวนิ้วร้อนหาอะไรใส่ไหม
เดี๋ยวนะ
ไปเดินเดินไปไหนแล้วกลับมา
เดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดแล้ว
โรงเรียนเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวโรงเรียนก็วันที่สิบเจ็ด
เดินไปไหนแล้วมานี่
มานี่ลูกมานี่เอานี่เดี๋ยวลุงตะกอให้
จะได้เรียนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมันมันติดมัน
มานี่มาใกล้ๆนี่
มันติดกันเยอะ
ไม่เป็นไรหรอก
นั่นให้
เนี่ยเอาเอาวางมาแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลุง เดี๋ยวลุงก็พันให้ อ่ะ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยโอ้แล้วเรียนกันเนี้ย เรียนกันมั่งไม่เรียนกันมั่ง
มาใกล้ๆมาใกล้
อาจจะใกล้อย่าให้ลุงดึงโอ้
เออ เอออย่างนั้นลูก เดี๋ยวเราไปกอใหม่อีกรอบนึงพอลามเต็มม้วนใช่ไหมเราก็ไปเอาปลายสายไปเกี่ยวกับต้นไม้ แล้วก็ปล่อยไม้สุดเลยนะพอปล่อยมาสุดแล้วเราก็เก็บอีกรอบนึงมันจะได้แน่น เดี๋ยวลุงพันเผื่อไปให้
ก็ดูแล้วไม่ไม่ ไม่อยู่บ้านละ
<laughs> แต่ดีครับดีกว่าเขาไปเขาไปเล่นติดกงติดเกมโทรศัพท์มือทงมือถืออะไรเงี้ย มันก็มีกิจกรรม
อยู่บ้านเดี๋ยวไม่อยู่บ้านนะ
ใช่ให้มีให้มีกิจกรรมอื่นทำบ้าง
แต่แถวนู้นไม่ให้ไปบอกอย่าไป
อืมไม่มีคนเห็นก็อย่าลงนะหนุ่มเวลาเหยื่อติดเหยื่ออะไรดึงขาดไปเลยไม่ต้องเสียดาย
อืม
เดี๋ยวเผื่อพี่ผ่านมาแถวนี้พี่ก็
เอาใหม่
เออเดี๋ยวมาให้ใหม่
ให้ใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา
ให้ไปให้
อันตรายมากเลยลงน้ำ
ให้อยู่แถวแถวบ้านนี่แน่ให้ได้หรือไม่ได้บอกให้ตกอยู่แถวบ้าน
อืม
อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไง
โอเค
เงียบ
ครับ เอาสักอันนั้นเหลือไว้สักห้าสิบเมตรพอเนี่ย เออเหลือไว้
เยอะไหมอ่ะ
นั้นเยอะอยู่อันอันนั้นใส่ได้อีกตัวหนึ่งลอกสปินมันจะมันจะไม่ค่อยจุสาย เอาให้หมดสี สีเหลืองยังหมดจ้างสีเหลือง
ยัง
อ่ะเอาให้หมดสีเหลือง
แล้วไอ้นั้นมันไปไหนนะ
หมดแล้ว
อ่ะ โอเคพอละ
แล้วพี่เจ้ามันไปไหน
มันจะเยอะ
พี่เจ้ามันไปไหน
เขาจำไม่รู้
อืมอันนี้มันนี้
แล้วชุดแรกใครซื้อให้
อืมเป็นปู่
โอ้ซื้อ
โอ้ชุดแรก ชุดแรกปู่ซื้อให้ เอ ชุดนี้ พี่เอามาให้
คือนี่ใครมาให้ลูก
แล้วก็
ให้มาให้
รู้จักปะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จัก ไม่รู้จักกันใช่แล้วไงถ้าถูกแล้วไม่รู้จักเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันใช่ไหม
แล้วหนูบอกเขายังหนูชื่ออะไรอ่ะ
น้องปังเนี่ยลุงจำได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะไปพาพาไปตัดผม
อึ๊บ
เก็บไว้เก็บไว้ใช้ได้อีก
อืม
ไปโรงเรียน
นาน
ไปโรงเรียนหรือเปล่า
สายเก็บไว้ ใช้ได้อีกนาน
หมดแล้ว
เน็ตหมดอีกแก
เอ้ยเดี๋ยวตอนท่านไปก่อน
เนี่ยเอาไปใส่สายเบ็ดแม่น่ะได้จะได้เหนียวเหนียว
โอ้โห ของเรามีอยู่ม้วนนึงเที่ยวเอาจะหมดอ่ะ
เขาบอกอยู่ขโมยอ่ะอันหนูจับสายนี้ให้ลุง
เที่ยวเอาจะหมดอ่ะ
จับสายลุงเดี๋ยวลุงจะพันในนี้
ม้วนเนื้อสายเบ็ดตกอ่ะ เอาจะหมดอ่ะ
ไม่หมด
นี่นะครับหลังจากที่ เราได้
จำไว้นะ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 เขาทำยังไงนะ
เราได้ให้น้องแล้วเราก็ต่อสายให้น้องด้วยน้องจะได้ตกได้เลย นี่นะ เสร็จแล้วเราก็ล็อกนี่เลยฟึบ แล้วก็ม้วนลงล่าง หนึ่งรอบแล้วอีกรอบหนึ่งก็ฟึบ ม้วนลงล่าง รับรอง สี่โลห้าโลก็ไม่หลุด
มาปีใหม่เนี่ยอีอีหยอดตรงนี้ก็เปิดแจกเบ็ดกันเนี่ย
ตรงไหนครับ
สี่ร้อย
อ๋อเป็นหน้าดินนะเด
นั่นเลย
ตกหน้าดินนะแม่
ใช่ ว่าเยอะไม่ได้ไม่ได้ไปดูเขาก็
อืม นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเลยปุ๊บ อืม อืม ยังไม่ถนัด อืม
ดูโอ้ดูไม่ถือบ้านรถจักรยานคันมาไปก็ล่องก็ล่องก็ล่องก็เดิน
อืม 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 โอเคเดี๋ยวเราตัดตัวนี้ทิ้ง เหลือไว้สักหน่อยนึง อืมกันมันรูด แล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย อืม
น่ะ
อืม
ตรงนั้นน่ะ
อืม นั่น อ่าตอนนี้มัดกิ๊บ หากิ๊บก่อน
ต้องประหยัดเรียนจริงๆดูนู่น
อืม
ดูวิธีดูวิธีทำ
ใช่ไหม ไม่ที่ที่ผมให้น้องเนี่ยเพราะว่าน้องเมื่อวานน้องไปยืนดูแล้วน้องบอก ก็ไปยืนคุยกันแต่น้องไม่ขอนะน้องไม่ได้ขอไม่ได้อะไรแต่ แต่เหมือนพูดแบบว่าเอ้ผมก็มีคันนึงแต่ว่าลอกพังคันพัง แต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวถูกหวยพ่อจะซื้อให้อืมผมก็ว่าเออถูกหวยมันจะถูกนออะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยไว้ก็ถูกหวยอีกนะก็เลยให้น้องน้องน้องน่ารักน้องน่ารักน้องคุยน่ารักเมื่อวาน อืม
พัง
นี่แหละครับ
อันนั้นแหละตี
ถ้าเราให้เราให้เป็นเงินเป็นอะไรก็
โย
ก็เดี๋ยวก็หมดไปแต่ถ้าเราเราให้อุปกรณ์แบบนี้น้องก็จะมีคันตกแล้วก็จะมีปลากินไปตลอด ใช่ไหมใช่ไหมครับอ่า สุดยอดอ้าว
โอ้เดี๋ยวได้ตัวก็วิ่งเข้าบ้าน
แต่มันอาจจะไม่คุ้นมือกับการตีเท่าไหร่นะเราก็ต้องหัดหัดหน่อย นะอย่างที่พี่บอกแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็ดึง ดึงเพื่อที่จะกอสายเก็บใหม่ให้แน่นไหนพี่ลองตีดิพี่ไม่เคยตีคันสปรินเลย นานมากแล้วจะตี ลอง test ให้น้อง โอ้โหเดี๋ยวนะ ติดอะไรนะ คันมันดีดกลับ นี่ยังไง โอ้ไม่เคยตีคันสปรินเลยอ่ะ
ให้น้องลองสักที
เรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็มาสานความฝันให้น้องน้องปัง อ่าน้องปังเดี๋ยวพี่ตีอีกทีนึง test test เฮ้ยพอได้อยู่ เป็นไงครับ นี่ แจ๋วเลย อ่ะเดี๋ยวเรา ให้น้องเขาไปเลยนะ ก็ เรียกว่าส่งมอบแบบเป็นทางการไปเลยนะเอา โอเค อะไรละพี่ให้ก็เอาไปตกปลาแล้วก็ จะได้ไม่ต้องไปเล่นเกมเยอะเนาะไม่ต้องไปเล่นเกมเยอะแล้วตกแต่ปลาแล้วก็ถ้าได้มาก็อย่างที่น้องบอกพี่ใช่ไหม แบ่งให้พ่อให้แม่แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเอาไปขายนะก็ เป็นกำลังใจให้น้องเขาให้เขาตกปลาเก่งๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีครับ โอเคเป็นเด็กดี
มากขอบคุณ
มาถ่ายรูปกับพี่หน่อยเร็ว
<laughs> เข้าบ้านอย่างเงี้ย
อ่ะ สายเอ็นในเผื่อเอาไว้ให้แม่เขาเปลี่ยนใส่เบ็ดตกปลา
ไปฝั่งนู้นก็ได้
ไม่ได้โชคดีแบบนี้หลายๆคนนะ <laughs> เข้าบ้านเลยไปตกปลา <laughs> ไปผมไปก่อนนะแม่สวัสดีครับ เนี่ย จุดหนึ่งจุดแปดต้องมีอ่ะ อือ อือหือ
ก็กัดเมื่อวานอยู่ขวาแล้วนี่
นะอยู่นู่น
รอผักนี้
อืม อืม โดนมาบิ๊กเงี้ย เอาแล้วโดนแล้ว นี่ครับ โอ้โหโดนใหญ่ครับตัวนี้โดนแล้วครับ โดนแล้ว นี่นะครับ ตัวสวยด้วยครับผม กัดแน่นๆเลย นี่ สีเขียว ปลาทองสกัมนะครับผม สีเขียวงัดมา นี่ สวยๆเลยครับผม นี่ ปลาทองสกัมกับปลาช่อนคลอง อีหลังจากที่ เอาคันเบ็ดไปให้น้องนะครับ นี่ออกมาก็เจอไซส์แบบนี้ หนึ่งตัว กับปลาช่อนคลองแถวนี้นะครับ สีเขียว เอ่อผมตีตกตะลิ่งนะครับตีไปให้มันข้ามอ่าถึงตะลิ่งแล้วก็ลากลงมานะครับปลามันนอนอยู่ขอบตะลิ่งครับมันเข้า นี่นะครับเข้ากัดเลยง่ายๆเลยครับผมเนื้อยางนุ่มกัดติดง่าย วัดกระเด็นเลยนะครับผม <laughs> นี่ คันไอเกียร์ไอคอร์สนาโนไม่รู้ว่ากล้องเห็นเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหม
ติดใบไม้
ติดใบไม้นิดนึงนะไม่เห็นอีกเอาไม่เป็นไร นี่สีเขียวสวยงาม หนึ่งแต้มเช้านี้ เก็บภาพครับผม จุดเจ็ดจุดแปด พอดีเลยบิ๊ก โอ้โหเนาะ ฮะ เอา นี่นะโดนครับ โดนครับ ตัวโอ้ยดูเหยื่อได้ถกมาถึงบนนี้เลย ไอ้ตัวไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไรแต่ก็สวย นี่ ปลาช่อนครับผมนี่ เต็มสองขอเลยครับ นี่ ทางนี้ครับ นี่นะครับ เต็มสองขอเลย อีกหนึ่งแต้ม ปลาช่อนกับนี่นะครับสกัมปลาทองสีเขียว ปลาช่อนคลองไซส์แบบนี้เลย ตัวไม่ใหญ่นะครับตะกัดอยู่แน่นอนเต็มสองขอเลยครับผม โอเคเก็บภาพครับผมโอ้โหวันนี้หมานแล้วครับ เมื่อเช้า เอาคันไปให้น้องโอ้โหตกแวะตกปลาต่อ หมานเลยสองแต้มแล้ว เก็บภาพ อีกหนึ่งตัว ปลาช่อน หมายคลองธรรมชาติ นี่ กับปลา ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ โอ้โห ปลาช่อนแว้นนะครับผม นี่ครับหมายคลองแบบนี้นะครับหมดห่วงได้เลยนะครับถ้าน้ำโล่งๆนี่ยิ่งดีเลยนะครับนี่ กัดปุ๊บเต็มสองขอเลยครับนี่ ปลาทองสกัมสีเขียวอีกแล้ววันนี้สีเขียวหมดวัน กัดดีจริงๆ โอเคเก็บภาพตามแต้มต่อไปครับผม อ่ะก็วันนี้เดี๋ยว เราพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาตามทริปหน้ากันต่อนะครับกับปลาทองสกัมหางแมงป่องวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าก็ไปแจก เอ่อไม่ใช่แจกสิเอาคันไปให้น้องนะครับสัญญากับน้องไว้แล้วก็เอาไปให้น้องแล้วแล้วก็เราก็ตกปลากันมาเรื่อยๆนะครับก็ได้สองตัวสามตัวนะครับตั้งใจมาเช็คหมายมากกว่านะครับวันนี้แล้วก็แวะตกปลากันมาเรื่อยจนถึงเนี่ยครับคลองพิษณุโลกคลองโคกช้างนะครับก็กะว่าเดี๋ยวจะเอาเรือมาลงสักวันหนึ่งแต่ยังไม่รู้วันไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับปลาทองสกัมหางแมงป่อง สามจุดห้า เซน ทีเด็ดปลาช่อนเลยครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ไปครับ